กับสบายดีพี่น้องกับสบายดียามแลงเด้อพี่น้องสุขุสุคน สมองสุบอนเนาะ FC ทุกท่านที่เคารพและฮักแพงมื้อนี้ยินดีรับชมช่องของ น้อง พาโชคพี่น้องแม่ตาก็บ่มีเวลาพี่น้องเอ้ยไปอันเกี่ยวข้าวซอย หน้าป่ามินี่จนค่ำเลยฮะก็สิมีเวลาถ่ายคลิปให้ น้อง พาโชคเพิ่น ตาเข้าครัวพี่น้องก้อยนกบ่
แม่น
ได้มังนาวใส่บ่เนี่ย
ก็เห็นเพียง นะ
อ่ะโทรศัพท์ไผดัง ก้อยนกพี่น้อง นี่
สบายดีพี่น้อง
มาตาไปยิงได้นกสองโตว
ได้นกมาสองตัวพี่น้อง
นกก้อยนกอาหารแลงเฮา ก็สิขัวแมงมันแน่เดี๋ยวแมงมันเก็บมา แล้วก็ป่นแน่ป่นกบแน่ ป่นกบกินกับบักถั่วพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตากำลังสิก้อย
เอาแบบสมๆเลยนะ
กินข้าวก็ลูกจังไปลูกละ กินข้าวก็ลูกอย่าไปเด้อ
ข้าวคั่ว
ลงข้าวคั่ว ก้อยนกใส่หมกถั่ว ถั่วสามหน่วย พริกผง ก็ได้ยันเผ็ด
บ่เผ็ดปานใดนะ
พอแล้ว มาจ้างวันนี้ก็จังเอาน้ำปลาจีดใส่จังหน่อย
เฮ็ดงานร้านอาหารแต่ละมื้อมีแต่แบบนี้
โอ้ยเฮ็ดงานอยู่ร้านอาหารแต่ละมื้อแบบนี้ว่าตา
ลองเฮ็ดกับข้าวมีหยังหมอเลยเนาะ ได้
อะไร
พี่น้อง
ได้การว่าซั่น พอดีแซ่บ เรียบร้อยบัด ถ้าแต่กิน
ปรุงแบบบ่ต้องล้ำไปเลย
เรียบร้อยแล้ว มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ มากินก้อยนกป่นกบ อาหารแลงบ้านเฮาเด้อ แซ่บๆ นำกันพี่น้อง อันนี้ขั่วแมงมัน ขั่วตั๊กแตนแมงมัน อันนี้ก้อยนก อันนี้ป่นกบ หมากถั่วแกล้ม แซ่บๆ นำกันพี่น้อง มา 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 มาเด้อสุขุสุคนเด้อ มากินข้าวแลงนำกันเด้อ กินเลยพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มา มา แม่สิป้อนลูก มา มา
มาเด้อพี่น้อง
โชค โชค มากินข้าวก่อน เออ เจ้าเฮียนเว้าบ่ฟังเด้อ ตา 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 เอาโชคไปขังไว้เฮือนหลังหน้าไว้
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
มาไว้ แม่สิป้อนข้าวนี่
สบายดีป่าลุง
มาสิป้อนข้าว
กินข้าวเด้อป่าลุงเด้อ เด้อแม่กินข้าวเด้อ
เอ้า ล้มบ่ฮะ
นั่น บาดนี่บาดสิเมือไปหาเขามาเอา
มาแม่ป้อนลูกมา โอ้ กินข้าว จะไปส่งอุ้มนุ่นได้ใช่บ่
นี่บอกแม่เอิ้นน่ะ มากินข้าว ยังวะ มากินข้าว
นั่งลงลูก นั่งลง เอาสบายดีป้าลุงแม่น่ะ ส่งจะได้ฮะ สบายดีป้าลุง นั่งลง
เอาไว้
ย่าป้าลุงไว้ อันดีๆ อันดีๆ นั่งลงดีๆ นั่งลงดีๆ ลูก นั่งลงดีๆ เอาทุญาป้าลุง เอา บ่ทุญาป้าลุงบ่ เด้อ บ่ทุญาป้าลุง เอาไปขังไว้เฮือนหลังน่ะตา จักหน่อยบ่ฟังความนี่ ไปอัดไว้อยู่
เจ้าฟังความดีนะ
นี่ ทุญาป้าลุง ป้าลุง ทุญาป้าลุงงามๆ ป้าลุง เออ นั่งลง นั่งลง แม่ป้อนข้าว เออ นี่มานั่งทางนี้ นั่งทางกระต่าย นี่มานั่งทางนี้ เจ้าอย่าไปทางนั้น มันสิบังกล้อง
มาพี่ลูก
แม่ มันสิบังกล้อง
มันสิบังกล้อง
มานั่งทางนี้ เอามานั่ง มานั่ง
สิบังความ
นั่ง นั่ง เออ นั่งทางนี้
มาเลยหัว
ยำ ยำ
กินข้าวนั่นอย่าหยอก
ยำ อย่าดื้อ อย่าดื้อ
มากินข้าว
ยังบ่ไปมาเช้ากันไป
มากินข้าวเนาะ แม่นบ่
บ่ได้ลงหน้าหลุมบ่แม่
ลงแล้ว
แต่ขาเพนบ่เบิดมื้อ
ครับ อะไรขึ้น11 โมง 18 นาที
บ่ทันบ่
อืม
บ่ทัน
อืมบ่ค่ะ
มาสั่งทั้ง อ่านต้นละอันชุกต้นละบ่เขียว ใบมันยังเขียวอยู่ หมากมันจะแดงหมด
เมื่อกี้มันมีผมเบาไว้ต่อย มันก็จะรู้
หมากมันแดงใบมันยังเขียว
เอาอ่ะ
มาเยอะ
กินข้าวแล้วก่อนจังแล้วให้
ขออยากเอานะไอ้มงก็
กินข้าวแล้วยังไปซื้อมาให้
ขนมยัง
กินข้าวก่อนพอจะซื้อมา
ขนมมีมาขนม
สีผ้า
แล้วขนมมีมา
ขนมต้นพันเบิด
อืม ขนมมีผ้าแล้วว่าน่ะ
กินข้าวแล้วจังสิไปซื้อให้
อืมอืมมีชื่อฮะ
ขนมพันชื่อชื่อขนมพันเบิดอีกชื่ออีกแหละ
กิน
อืม
เอาใจกินมาอีก
กินข้าวแล้วก่อนเอาแล้ว
กินเขาแล้วก่อนที่เขากิน
บ่ดื้อบ่ดื้อลูกพอกับพาซื้อนมจากเถื่อนเจ้าคนดื้ออยู่ไปเลยกินขนมอ่ะ
ไปดื้อคนอื่นข่อยไม่ปะเอ้ย ไปเกี่ยวเขาอีก
ให้กินกาแฟเจ้า
มันจะแพงดื้อ
ขนมมันจะกิน
ดื้อเด้อพี่เป็นกินจังน้อยไม่เห็นบ่ ตัวเบิ่งเนี่ย
บ่แพงแล้วบ่เงินซื้อขนมมากิน บ่เงินซื้อขนมมากิน
กินข้าวก่อน
ปิดหายมันแล้ว
โอ้ยมาตกมา ไปเอาน้ำพอไหนพอไหนไปเอาให้
ครับ
หมด หมดแล้ว
เบิดแล้วอยู่หั่นน่ะ มาเอาอยู่พี้
ไปเอาบ่อย มันเห็นมันบอก
อิหยังมันบอก
นั่งลง มันบังป้าลุงน่
ะ อันนี้เป็นขนมเหรอ
ปันกันเด้อกับพ่อเด้อ พ่อสอง พ่อสาม ปันกัน โอ้ย กินแล้ว น้ำตาเด้อมื้อนี้เด้อ พ่อหยาบเด้
อ ป่วนพาข้าวขนาดโชคน้อย ลาแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชม กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง สบายดี